ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แค่เห็นชื่อก็สยองแล้วคาดไลน์อัพแมนยูฤดูกาล 2023-2024 พร้อมการเซ็นสัญญาในฝันของเทนฮาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแผนสำหรับการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้ว เพราะเอริก เทนฮากผู้จัดการทีม มีเป้าหมายในการสร้างทัพผีแดงให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าในฤดูกาลปัจจุบัน กุนซือชาวดัตช์จัดการจบช่วงเวลาในการรอคอยโทรฟี่แชมป์ของผีแดง เมื่อสามารถนำต้นสังกัดคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และพวกเขายังมีลุ้นแชมป์บอลถ้วยทั้ง FA คัพและยูฟ่ายูโรปาลีก ส่วนพรีเมียร์ลีกอาจจะยาก แต่ตามทฤษฎีก็ยังมีความเป็นไปได้ แน่นอนว่าเทนฮากได้เตรียมแผนสำหรับซีซั่น 2023-2024 เอาไว้แล้ว โดยเขาคาดหวังที่จะสร้างทีมเพื่อคว้าแชมป์ให้มากยิ่งขึ้น โดยเหตุนี้เจ้าตัวจึงได้ล็อกเป้าผู้เล่นที่ต้องการ เพื่อให้บอร์ดบริหารเปิดไฟเขียวในการทุ่มเงินซื้อตัวมาเสริมแกร่ง ถ้าหากเทนฮากสามารถคว้าผู้เล่นที่เขาต้องการได้สำเร็จ งานนี้เราจะได้เห็น 11 ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พร้อมผงาดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบทศวรรษ รวมทั้งความคาดหวังสำหรับความสำเร็จในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ผู้รักษาประตู ดาบิด เด เคอา นายทวารชาวสเปนิชจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ และตอนนี้ทุกคนยังคงสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของเขา เพราะเจ้าตัวยังไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่ ดังนั้นมีโอกาสที่เขาอาจจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ แน่นอนว่าเทนฮากต้องการเก็บเด เคอาเอาไว้กับสโมสร และถ้าเจ้าตัวตัดสินใจสลัดน้ำมือต่อสัญญาใหม่ มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะยึดมือหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้า แบ็คขวาเยอเรียนทิมเบอร์ เทนฮากยังคงตัดสินใจยากมากเกี่ยวกับผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาในฤดูกาลนี้ โดยดีโก้ดาโลสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ขณะที่อารอนวานบิสซาก้าก็โชว์ฟอร์มได้ดี ในยามที่แข้งโปรตุเกสไม่ได้ลงสนาม อย่างไรก็ตามกุนซือชาวดัตช์ต้องการแข้งที่เล่นได้อย่างคงเส้นคงวาในตำแหน่งนี้ ฉะนั้นทิมเบอร์คือนักเตะที่จะทำให้ความปรารถนาของเขาสมบูรณ์แบบ เซนเตอร์แบ็กราเฟลวาราน แน่นอนว่าสำหรับตอนนี้วารานคือตัวเลือกแรกในตำแหน่งปราการหลังตัวกลาง แม้เขาจะมีปัญหาบาดเจ็บบ่อยในฤดูกาลนี้ก็ตาม แนวรับเลือดเฟ้นวัย 29 ปีได้ลงสนามตัวจริงในเกมลีก 17 แมตช์ แต่กระนั้นเขาก็ยังคงเป็นกองหลังที่ดีที่สุดของเรดเดวิลและน่าจะยึดตำแหน่งตัวหลักของทีมได้ต่อไป ที่สำคัญหากอดีตดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสฟิตสมบูรณ์ คงไม่มีใครที่จะแย่งตำแหน่งนี้ไปได้แน่นอน เซนเตอร์แบ็กลีซันโด มาร์ติเนส แม้ว่าในช่วงต้นซีซั่นหลายคนค่อนข้างสงสัยในศักยภาพของมาร์ติเนสก็ตาม แต่หลังจากที่เขาสามารถปรับตัวกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แล้ว ตอนนี้แข้งแชมป์โลกชาวอาร์เจนตินกลายเป็นตัวหลักของเทนฮากในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปเรียบร้อยแล้ว ผลงานในการเล่นร่วมกับวารานเป็นบทพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่าทำไมอดีตดาวเตะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมถึงเป็นแข้งที่ทีมขาดไม่ได้เลย แบ็กซ้ายลุคชอ แม้ว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับไทยเรือมาเลเซียช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ชอยังคงสามารถยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมอย่างต่อเนื่อง โดยอดีตแข้งเซาท์แฮมป์ตันได้ลงสนาม 22 เกมในลีก และยังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงภายใต้การทำงานร่วมกับเทนฮาก ดังนั้นในเวลานี้คงจะไม่มีใครที่จะเบียดแย่งตัวจริงจากเขาได้แน่นอน กองกลางแฟรงกี้เดยอง เดยองเป็นที่หมายปองของแมนยูเต็ดมานานแล้ว โดยพวกเขาพยายามที่เซ็นสัญญากับดาวเตะชาวดัตช์รายนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายนักเตะเลือกที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป อย่างไรก็ตามผีแดงยังคงต้องการตัวเขามาร่วมทีมให้ได้ในฤดูกาลหน้า และมันคงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดท้ายมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะหวนมาร่วมงานกับเทนฮากอีกครั้ง กองกลางกาเซมิโร ขณะที่แมนเต็ดยังคงพบกับความยากลำบากในการเซ็นสัญญากับเดยองเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้ตัวยอดมิดฟิลด์ระดับโลกอย่างกาเซมิโรมาร่วมทีม แม้จะต้องทุ่มเงินก้อนโตให้กับเรอัลมาดริดก็ตาม แต่ดูเหมือนการจ่ายเงินครั้งนี้จะคุ้มค่าสุดๆ เพราะสตาร์ชาวบราซิเลียนมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และมีลุ้นความสำเร็จมากมาย ลองนึกภาพถ้าดาวเตะทีมชาติบราซิลจะคู่แดนกลางกับเดยองบอกเลยว่าแผงมิดฟิลด์แมนยูคงสุดยอดยิ่งกว่านี้ กองกลางบรูโน่ แฟร์นันเดส หากจะพูดถึงการเซ็นสัญญาที่ช่วยเปลี่ยนแปลงแมนยูหนึ่งในนั้นก็ต้องมีชื่อของบรูโน่ แฟร์นันเดส เพราะนับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ผลงานของทีมก็ยอดเยี่ยมมาตลอด โดยเฉพาะเรื่องการทำแอสซิสต์และการเป็นผู้นำทีม แม้ว่าช่วงหลายซีซั่นก่อนหน้านี้ นักเตะจะเล่นดีมากแค่ไหน แต่ผลงานของสโมสรก็ไม่กระเตื้อง จนกระทั่งการมาของเทนฮากทำให้แมนยูกำลังบินสูง ขณะเดียวกันดาวเตะเลือดฝอยทองก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเป็นทวีคูณ แนวรุกฝั่งขวาอันโตนีแมนยูยอมจ่ายหนักถึง 80 ล้านปอนด์ให้กับอาแจ็กซ์เพื่อเป็นค่าตัวของอันโตนีโดยปีกขวาชาวบราซิเลียนอาจจะเริ่มต้นได้สวยในโรงละครแห่งความฝัน แต่ช่วงหลังๆฟอร์ม drop ลงอย่างน่าเป็นห่วง อย่างไรก็ตามเขาสามารถยิงประตูให้ทีมไปแล้ว 9 ลูกในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามด้วยวัยของเขาน่าจะยังคงเป็น key man สำคัญของเทนฮากเหมือนสมัยที่ทั้งคู่ทำงานด้วยกันที่อาแจ็กซ์ดังนั้นหากอันโตนีสามารถปรับตัวกับการเล่นในอังกฤษ และลดละเลิกการโชว์เทคนิค งานนี้บอกเลยตำแหน่งตัวจริงแนวรุกฝั่งขวาไม่หนีไปไหนแน่นอน หน้าเป้าแฮร์รี่เคน แมนยูต้องการหน้าเป้าชั้นยอดมาร่วมทีม และชื่อของแฮร์รี่เคนคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับพวกเขา โดยตอนนี้ดูเหมือนนักเตะก็ต้องการย้ายหนีท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อออกไปไล่ล่าความสำเร็จมาประดับเกียรติยศให้กับตัวเอง งานนี้ว่ากันว่าปีศาจแดงพร้อมทุ่มเงินกว่า 80 ล้านปอนด์เพื่อให้สเปอร์พิจารณาปล่อยตัวเคนมาเล่นในเธียเตอร์ออฟดรีมและไก่เดือทองอาจจะใจอ่อนเนื่องจากนักเตะจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้า แนวรุกฝั่งซ้ายมาคัส แรชฟอร์ด แน่นอน 100% ว่าแรชฟอร์ดคือผู้เล่นแห่งซีซั่นของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ โดยเด็กปั้นของสโมสรระเบิดฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 โดยการตะบันไปแล้ว 27 ประตูในทุกรายการ แต่สิ่งที่แฟนผีโปรเจกต์ยังคงกังวลก็คือ เขายังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ โดยนักเตะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้น แต่หัวใจของแรชชี่อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเพื่อสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาเท่านั้น ที่สำคัญเขาคือหนึ่งในคีย์แมนแห่งอนาคตในยุคเทนฮาก ดังนั้นทีมพร้อมทำทุกทางเพื่อให้แรชฟอร์ดอยู่กับสโมสรไปยาวๆ ตำนานแนะผีซิวจูดส่งสัญญาณหวนทวงบัลลังก์แชมป์แกรี่พาลิสเตอร์อดีตแข้งแมนยูไนเต็ดออกปากแนะนำแมนยูไนเต็ดให้คว้าตัวจูดเบลลิงแฮมเพื่อส่งสัญญาณให้ทีมอื่นๆรู้ว่าพวกเขากลับมาแล้ว ปีศาจแดงคือหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวว่าอยากได้ตัวเบลลิงแฮมไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากหลายทีม คาดกันว่าเบลลิงแฮมจะบอกลาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลต่างก็อยากได้กองกลางวัย 19 ด้วยเหมือนกัน พาลิสเตอร์กล่าวว่ายูไนเต็ดควรคว้าตัวเบลลิงแฮมให้ได้เพื่อส่งสัญญาณการกลับมาลุ้นแชมป์ของพวกเขา คนที่ทุกคนหมายตาอยู่แน่นอนว่านั่นคือจูดเบลลิงแฮมเขากล่าว ผมคิดว่าเขาจะเพิ่มคุณภาพให้สโมสรปลายทางได้มาก ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหน เพราะทุกคนต่างก็อยากได้ตัวเขา ในด้านเทคนิคเขายอดเยี่ยมมาก แค่มองดูก็รู้สึกได้ว่าเขามีพลังงานล้นเหลือ และผมคิดว่าทุกสโมสรต่างก็อยากให้เป็นที่รู้กันว่า พวกเขาอยากได้ตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีม ประเด็นคือตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังดูตามหลังทีมอื่นอยู่ เพราะพวกเขาไม่มั่นใจว่าการประมูลซื้อทีมจะเป็นอย่างไร หรือใครจะเข้ามาดูแลในตลาดซื้อขายนักเตะครั้งต่อไป มันจึงค่อนข้างไร้ความชัดเจน แต่ผมอยากบอกว่ายูไนเต็ดยังต้องการกองหน้าด้วย หากพวกเขาสามารถคว้า1ใน2เป้าหมายหลักได้ในซีซั่นหน้า มันก็จะทำให้ยูไนเต็ดอันตรายยิ่งกว่าเดิม หากคุณเติมเบลลิงแฮมเข้าไปด้วยมันก็สุดยอดเลย อย่างที่ผมบอกหากคุณได้1ใน2กองหน้าเข้ามาด้วย ผมก็คิดว่ามันจะเป็นการส่งสัญญาณถึงทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาแข่งขันเพื่อชิงความเป็นที่1อีกครั้ง เตรียมทางเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรฟอร์มแรงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกแสดงความสนใจอยากได้ตัวเกกอร์โคเบลผู้รักษาประตูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังดาบิดเดคาในทวารจอมหนึบปฏิเสธที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ อนาคตของนายด่านชาวสเปนิชวัย 32 ซึ่งเตรียมจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยังไม่มีความแน่นอน แม้ว่าปีศาจแดงพยายามที่จะโน้มน้าวให้เดเคอาอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับสโมสรให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามเดเคอาตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอในสัญญาใหม่ ซึ่งระบุว่าเขาจำเป็นต้องลดค่าเหนื่อยจากที่ได้รับในปัจจุบันจำนวน 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อรักษาสมดุลด้านการเงินของทัพเสือเหลือง จากสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้ทีมของกุนซือเอริก เทน ฮากจำเป็นต้องมองหน้าโกคนใหม่เตรียมเอาไว้ เพื่อเป็นทางหนีทีไล่ หากเกิดกรณีที่เดเคอาตัดสินใจอำลาโรงละครแห่งความฝัน ล่าสุดบิลสื่อดังในเมืองเบียร์รายงานว่าแมนยูไนเต็ดแสดงความสนใจอยากเซ็นสัญญากับโคเบลนายด่านปราการสุดท้ายของทัพเสือเหลืองในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหวังนำมาแทนเดเคอาหากเขาตัดสินใจย้ายทีม กระนั้นแมนยูต้องเจออุปสรรคพอสมควร เนื่องจากดอร์ทมุนด์ไม่ต้องการขายโคเบล และพวกเขายังพยายามที่จะจับนายทวารชาวสวิสต่อสัญญาฉบับใหม่ กระนั้นหากนักเตะต้องการย้ายทีมงานนี้ เสือเหลืองก็จะยอมขายแต่ต้องได้ค่าตัว 45 ล้านปอนด์ ทั้งนี้นายทวารทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งตกเป็นเป้าสนใจจากสิงโตน้ำเงินครามเชลซี และไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์โชว์ฟอร์มให้กับต้นสังกัดได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ย้ายจากฟาวเอฟเบสตุตการ์ดเมื่อปี 2021 โรมาโน่เชื่อแฟรงก์เฟิร์ตไม่ปล่อยมูอานีไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไม่มีความต้องการปล่อยตัวรองดาวโกโลมูอานีออกจากทีม ตามรายงานของฟาบริโซโรมาโน มีรายงานออกมาก่อนหน้านี้ว่าอินทรีแดงดำพร้อมปล่อยหัวหอกวัย 24 ปีออกจากทีม หากได้ราคาขั้นต่ำ 100 ล้านยูโร โดยทางนักเตะทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมาก ล่าสุดฟาบริโซโรมาโนเผยว่าแฟรงก์เฟิร์ตไม่มีความปรารถนาปล่อยตัวโกโลมูอานีออกจากทีม และต้องการให้นักเตะลงเล่นกับสโมสรต่อไปอีก1ปี กรณีการปล่อยตัวนักเตะชาวฝรั่งเศสหลังจบซีซั่นยังคงมีความเป็นไปได้ทว่าสื่ออิตาลีระบุคงไม่ใช่ราคา 100 ล้านยูโร แต่ต้องเป็นข้อเสนอที่ยากปฏิเสธเท่านั้น ถึงจะมีการเจรจาเกิดขึ้น ผลงานในซีซั่นนี้ของหัวหอกวัย 24 ปี คือการทำได้ 16 ประตูกับ 14 แอสซิสต์จากทุกรายการที่ลงสนามให้อินทรีแดงดำ โดยทางนักเตะมีสัญญาถึงกลางปี 2027 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ